สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องเอเลียสเปนนะคะ วันนี้หนูมาร้านตัดผมใหม่ค่ะ หนูจะมา present นะคะ วันนี้หนูมีน้องแล้ว น้องหนูหล่อมากเลยค่ะ แต่น้องหนูพอร้าน เราไปดูร้านตัดผมกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทสำหรับเปิดปิดนะคะ ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรหนูยังนึกไม่ออก อันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำ อันนี้ก็จะสำหรับกดปุ่มดูเบียน่า อันนี้คือปุ่มสตาร์ทปัตตาเลียนนะคะ สามารถดึงออกได้ด้วย
มาแล้ว
สามารถดึงได้สองปุ่ม ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นท่อระบายน้ำค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งตัดผมของหนูทำประดิษฐ์มาจากในกล่องเอนะคะ
อันนี้อะไร
นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นไม้ที่ปัดผมแล้วก็ผ้าเช็ดนะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับให้ตัดเล็บนะคะนี่ค่ะเพื่อนรู้ไหมคะมันคืออะไร นี่ค่ะปัตตาเลี่ยนสำหรับตัดผมนะคะ เนี่ยปัตตาเลี่ยนแท้ๆเลย ใบมีดมันจะคม นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นครีมบำรุงผมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบใบสำหรับบำรุงผมหรือตกแต่งนะคะ นี่ก็จะเป็นเหรียญสำหรับหยอดเข้าไปเพื่อใช้
หนูก็เปิดไฟด้วยมั้งดู
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่แบบเหมือนให้เขย่าไปอะผมมันก็จะแบบหยิกๆ ถ้าใครผมหยิกเนี่ยมันจะตรงนี่นะคะ แค่นี้ค่ะ อ๋อ ลืมไปนะคะ พังเลยค่ะเพื่อนๆเราสักครู่นะคะ ประดิษฐ์ อ๋อ ลืมไปค่ะอีกที่หนึ่ง ที่นี้มันเจ๋งมาก สำหรับคนที่อ้วนเนี่ย อย่างนี้ จะล้มแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอต้องไปก่อนแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น
แม่ได้เอาแตงโมมาเปล่า เอามา
สเก็ต
อยู่ในตู้นู้นนะสองชิ้นแหละมาปอก
กับเอเลีย นี่นะคะ ของโปรดเลยที่ชั่งน้ำหนักล่องหนเนี่ยจะมีชื่อบอก
ทีนี้ก็บอกตู้เขาเต็มตั้งอยู่ตู้ใหญ่
เนี่ย นี่ก็จะเป็นรีโมทสำหรับเปิดปิดดูโทรทัศน์ธรรมดา อันนี้เป็นแบบกดดูเบียน่านะคะ อันนี้ก็เป็นแบบดู YouTube เลยโดยไม่ต้องใช้โทรศัพท์นะคะ ตอนนี้เราก็ต้องลาไปก่อน แต่ก่อนที่เราจะลาไปนะคะ หนูจะบอกอะไรให้อีกอย่างหนึ่งว่า ร้านเนี้ยมีตกแต่งผมพิเศษด้วยนะ บ๊ายบายนะคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็ต้องลาไปก่อน
เดี๋ยวเราไปตักข้าว
ค่ะบ๊ายบาย บาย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 
เปิดอะไรดูเปิดอะไรดู
โอ้เสื้อสวยอ่ะ
บาย
เปิดอะไรดูไอ้เล็กก็ชมเมื่อวานก็บอกว่าตีแต่งตัวหล่อ
จิ๊จ๊ะ
ถ่ายรูปกีไงเอาถ่ายดิ
เปล่าวิดีโอ
เออถ่ายดิเปิดไฟดิ
อันนี้มันวิดีโอ
เอาวิดีโอเขาดู